สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบอยู่กับน้ำตาล Red Sugar ค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้บางคนได้หยุดยาวนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ บางคนก็หยุดอยู่ที่บ้านเคลียร์งานบ้านนะคะ บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านบริการก็อาจจะยุ่งหน่อย แต่ก็ได้รับค่าแรงพิเศษกันไปค่ะอย่างไรก็ตามใครที่ดูช่องนี้อยู่เชื่อว่าต้องเป็นคอหนังนะคะ ใช้เวลาว่างช่วงสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเลิกงาน พักเที่ยงกินข้าวหรือว่าก่อนนอน หรือว่าเวลาว่างยาวๆ อย่างเช่นหยุดยาวสิ้นปีแบบนี้ค่ะ ดูหนังหรือว่าดูซีรีส์แน่ๆเลย พอดูจบแล้วนะคะ ก็ยังมีประเด็นหรือว่าหาเพื่อนคุยเกี่ยวกับหนังซีรีส์ที่ดูจบด้วยใช่ไหมล่ะคะ และวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่ปล่อยคลิปวันนี้คือวันที่ ห้า หลังจากที่ Squid Game Season สอง เริ่มสตรีมมิ่งบน Netflix ค่ะ เชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้คงดู Squid Game จบแล้วแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นหนังจบคนไม่จบขอประกาศเลยค่ะว่าซีรีส์จบคนก็ไม่จบเช่นกัน Squid Game นะคะ เป็นเจ้าของสถิติหลายอย่างค่ะ เช่นเป็นซีรีส์ที่มียอดผู้ชมสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของ Netflix ใน ยี่สิบแปด วันหลังจากเปิดตัวซีซั่นแรกนะคะ กันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผู้ชม Squid Game มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบัญชีทั่วโลกค่ะ แล้วก็มียอดการรับชมนะคะ มากกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ชั่วโมงด้วย Squid Game ครองอันดับหนึ่งในหลายประเทศค่ะ ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตสิบอันดับสูงสุดประจำวันใน เก้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีรายงานว่า Squid Game เนี่ยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับ Netflix สูงถึงประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียว หลังจากรอคอยกันมา สาม ปีค่ะ เราก็ได้ดู Squid Game Season สอง กันแล้วนะคะ บางคนดูจบตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ บางคนเก็บเอาไว้ดูช่วงหยุดยาว งั้นคลิปนี้เราจะมาชวนคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังดูกันนะคะ เตือนไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นการชวนคุยกันหลังดู เพราะฉะนั้นสปอยแน่นอน ถ้าใครยังดูไม่จบและไม่อยากโดนสปอยนะคะ แนะนำว่าให้ไปดูซีรีส์ให้ครบก่อนค่ะ แล้วค่อยมาคุยกัน แต่ถ้าไม่ซีเรียสหรือว่าพร้อมจะฟังต่อแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยค่ะ หลังจบเกมแรกนะคะ ซองกีฮุน พระเอกของเรื่องค่ะ ก็ตัดสินใจจะไม่ไปหาลูกสาวที่ แอล เอ ค่ะ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเขาพยายามตามหาไอ้หน้าหล่อค่ะ หรือว่าที่บางคนเรียกว่าตักจีแมน คนที่ชักนำผู้คนเข้าไปเล่นเกมโหดนี้ แต่การตามหาของกีฮุนก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องพึ่งพาแก๊งมาเฟียปล่อยเงินกู้ค่ะ ที่เดือดร้อนหนักเพราะว่าลูกหนี้หายตัวไปหรือพูดง่ายๆคือโดนจับไปเล่น Squid Game นั่นแหละ แล้วไม่ได้กลับมาอีกด้านคุณตำรวจฮวงจุนโฮนะคะ ที่เมื่อซีซั่นก่อนแกไปตามหาพี่ชายบนเกาะปริศนาค่ะ แล้วก็ดันพบความจริงสุดช็อกค่ะ ว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยคือหนึ่งในผู้บงการเบื้องหลังเกมนี้นะคะ เขาโดนยิงตกทะเล แล้วก็รอดกลับมาได้ด้วยความช่วยเหลือของกัปตันพัก แต่สิ่งที่เขานำกลับมาด้วยเนี่ยมันใช้เป็นหลักฐานอะไรไม่ได้เลยค่ะ ผู้บัญชาการน่ะแกก็เลยว่าแกพูดจาเหมือนคนเพ้อเจ้อ ผลลัพธ์ก็คือจุนโฮโดนลดขั้นนะคะ กลายเป็นตำรวจจราจรที่ไม่มีใครสนใจค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เขาก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจค่ะ ใช้เวลาว่างกึ่งขอร้องกึ่งบังคับให้กัปตันพักเนี่ยช่วยพาเขาออกทะเลเพื่อตามหาเกาะปริศนานั่นอีกครั้งหนึ่ง หลังดูจบนะคะ สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ พี่กงยูค่ะ ไอ้หน้าหล่อหรือว่าตักจีแมน สามีแห่งชาตินะคะ ตัวน้ำตาลเองอ่ะไม่ใช่สายซีรีส์เกาหลีหรือว่าสายหนังเกาหลีเลยนะคะ ผลงานที่ผ่านมาของพี่กงยูอ่ะก็เคยได้ดูแค่เรื่องเดียวค่ะ ก็คือ Train to Busan ตอนซีซั่นหนึ่งเนี่ย Squid Game แกก็มาในฐานะแขกรับเชิญปริศนาค่ะ แกก็ดูภูมิฐานตามมาตรฐานพระเอก แต่ซีซั่นนี้แกจัดเต็มนะคะ จัดหนักจัดสุด หลายสำนักยกบทบาทตักจีแมนเป็นผลงานที่ดีที่สุดของกงยูเลยนะคะ บทของแกเนี่ยห่างไกลจากความเป็นคุณพระเอกแสนดีที่เคยเล่นในเรื่องอื่นๆค่ะ ใครจะนึกว่ากงยูจะโหดโรคจิตได้ขนาดนี้ ก็ยอมรับว่าแกมีเสน่ห์นะคะ ในแบบที่เรารู้สึกได้นะคะ ถ้าน้ำตาลได้ดูผลงานได้แบบโรแมนติกของแกเนี่ยอาจจะหลงรักแกก็ได้นะคะ พลังในบทบาทนี้ของคุณกงยูแรงจริงๆค่ะใน Squid Game ซีซั่นสองตอนแรกการแสดงของคุณกงยู ทั้งสีหน้ากิริยาจริตจะก้าน ดูจอมบงการโรคจิตติดตราตรึงใจมากนะคะ แสดงให้เห็นถึงความมุทะลุเชื่อมั่นในความคิดของแกแบบสุดโต่งค่ะ จนเรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลย ทุกคนคงจะเห็นตรงกันนะคะ ว่าคุณกงยูเนี่ยเป็น เดอะแบก Squid Game ซีซั่นสองตอนแรกนี้จริงๆค่ะและ Squid Game ต้องเล่นเกมค่ะ จะมาโชว์ดราม่าโชว์การแสดงเท่านั้นไม่ได้นะคะ เกมที่เล่นก็คือเกมเป่ายิงฉุบนะคะ ก็ตื่นเต้นกดดันดีค่ะ ถึงตอนนี้คุณพ่อบ้านของน้ำตาลก็มานั่งดูด้วยแล้วนะคะ แล้วพอกีฮุนกับหน้าหล่อเริ่มเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันค่ะ คือพอตอนที่น้ำตาลดูนะก็ปล่อยจอยไปตามเรื่องตามราวที่เขาเล่าในซีรีส์ค่ะ ก็ฟังเขาคุยสงครามจิตวิทยาไปแล้วก็ลุ้นนะคะ ว่าใครจะแพ้ใครจะรอด แต่คุณพ่อบ้านของน้ำตาลนะคะแกนิสัยไม่ดีแกมานั่งพากย์ตลอดเลยว่าเดี๋ยวคนนั้นจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวคนนี้จะทำอย่างนี้นะคะ ปืนอยู่ในมือยิงอีกคนไปเลยสิอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวละครมันทำตามอย่างที่คุณพ่อบ้านทายทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งที่แกไม่ค่อยจะดูหนังด้วยนะคะไอ้เราเองก็แบบรำคาญ แต่คิดคิดไปอีกทีเฮ้ยเขาทายถูกว่ะนี่มันนี่ ที่เขาทายถูกเพราะมันเป็นหนังสูตรสำเร็จใช่ไหม แล้วเขาทำตามสูตรจริงๆ และทำตามสูตรตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วด้วยนะคะ เขาใส่สถานการณ์ที่ต้องเอาตัวรอดค่ะ ใส่เงื่อนไขต่างๆ แล้วก็ใส่ตัวละครมาให้ครบเลยนะคะ อย่างเช่น พระเอกที่เป็นคนขี้แพ้ พระรองที่ดูเก่งมากๆ ดูพึ่งพาได้นะคะ ผู้หญิงอ่อนแอ ไออันธพาล มนุษย์ป้า คนบ้าศาสนา คนแก่ เด็ก ใส่มาครบเลยค่ะ แล้วก็ให้ตัวละครเนี่ยดำเนินเรื่องไป แล้วก็ให้คนดูอย่างเราเนี่ยเฝ้ามองพฤติกรรมนะคะ ความเสียสละ ความเห็นแก่ตัว แล้วก็ให้เราเนี่ยเอาใจช่วย แล้วก็สาปส่งตัวละครบางตัว พร้อมกับตั้งคำถามกับตัวเองไปค่ะ ว่าถ้าเป็นเราอ่ะเราจะทำยังไงบ้าง แต่ความเจ๋งของ Squid Game ก็คือ การนำเสนอที่ทำออกมาได้สนุกด้วยองค์ประกอบเสริมต่างๆค่ะ อย่างเช่น การบอกเงื่อนไขในเกมที่ดูน่าสนใจนะคะ ใช้เสียงประกาศอะไรแบบนี้ การใช้ผู้คุมที่เราไม่เห็นหน้าค่ะ มาทำภาษามือน่ารักน่ารักนะคะ แล้วพอใครไม่ได้ไปต่อก็ยิงซะอย่างนั้นนะคะ การจัดฉากน่ารักน่ารักนะคะ ด้วยสีสันลูกกวาดตัดกับความโหดในเกมนะคะ การใช้จังหวะการเล่าเรื่องที่แทรกขำแทรกดราม่าได้เหมาะสม หรือว่าการเลือกเพลงประกอบต่างๆที่ช่วยเสริมบรรยากาศสร้างความสนุก จนคนที่ชอบดูซีรีส์อยู่แล้วอะค่ะ ดูแล้วก็ติดหนึบเลย หรือคนที่ไม่ค่อยได้ดูหนังหรือว่าซีรีส์อะก็หันมาสนใจแล้วก็อยากติดตามจบเรื่อง แล้วเขาก็มีพล็อตรองที่เข้ากับตัวซีรีส์ด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการค้าอวัยวะ หรือว่าการที่มีตัวละครตำรวจจุนโฮเนี่ยที่จะไปเชื่อมโยงกับตัวละครฟรอนต์แมนแต่สิ่งที่หนังสูตรสำเร็จเรื่องนี้นะคะทำแล้วดูประดักประเดิดมากๆเลยก็คือการเอาตัวละครที่เป็นผู้ชมชาวต่างชาติอะค่ะไอ้พวกฝรั่งที่ใส่หน้ากากแล้วมานั่งจิบไวน์ดูเกมในซีซั่นหนึ่งเนี่ยคือทำดีมาเกือบทั้งหมดเลยนะคะมามีไอ้พวกนี้เป็นจุดโดดซึ่งพอถึงซีซั่นสองเขาไม่ใส่พวกนี้มาเลยค่ะเราก็ต้องตามต่อว่าพวกผู้ชมพวกนี้จะกลับมาในซีซั่นสามหรือเปล่า กลับมาที่การดำเนินเรื่องในซีรีส์นะคะจบตอนแรกนะคะกีฮุนว่าไอ้หน้าหล่อเป็นหมารับใช้ค่ะส่วนไอ้หน้าหล่อก็ว่ากีฮุนว่าแกมันไอ้เศษสวะน้ำตาลก็ตั้งคำถามเลยนะคะว่า ตกลงคนแบบไหนกันนะที่มันน่าจะเหลืออยู่รอดมากกว่ากันนะคะส่วนตัวน้ำตาลดันไปเข้าข้างตักจีแมนนะคะคือไม่ได้หลงกงยูนะแล้วไม่ได้ให้ไปฆ่าคนนะแต่ในความที่เราทุกคนค่ะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบเป็นของตัวเองใช่ไหม เราจะรับใช้ใครหรือยังไงก็ตามมันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำให้เต็มที่ค่ะส่วนไอ้พวกเศษสวะไร้ค่ามันคือเป็นพวกบกพร่องต่อหน้าที่ความรับผิดชอบตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลเข้าข้างตักจีแมนค่ะน้ำตาลว่าเป็นหมารับใช้ก็ยังดีกว่าเป็นเศษสวะค่ะ กีฮุนนะคะพระเอกของเรานะคะที่ผ่านมาสองปีเขาเตรียมการมาอย่างดีเลยค่ะที่จะหาไอ้หน้าหล่อให้เจอนะคะแล้วก็ให้ไอ้หน้าหล่อพาเข้าไปหาผู้สร้างเกม Squid Game เรียกว่าจะไปทำลาย Squid Game นั่นแหละค่ะแต่ไอ้การเตรียมการมาอย่างดีก็สงสัยว่ากีฮุนเตรียมแค่อาวุธกับเครื่องติดตามตัวเหรอคะไม่มีแผนหลักแผนรองแผนสำรองอะไรเลยใช่ไหมเพราะว่าดูเหมือนกับว่าตั้งแต่ตามหาตักจีแมนเจอเนี่ยเหตุการณ์มันจะบานปลายไปเรื่อยๆค่ะและนอกจากจะไม่เจอกับตัวหัวหน้ามันเนี่ยแล้วเนี่ยกีฮุนยังต้องไปลงเล่นเกมเองด้วยนะคะและทีแรกเนี่ยเหมือนจะไปช่วยปกป้องชีวิตคนที่ถูกจับไปเล่นเกมค่ะพยายามจะพาคนออกจากเกมให้โหวตเลิกเล่นเกมนะคะแต่ไปไปมาๆไอ้กีฮุนกลับยอมสละชีวิตคนฝั่งกากบาทหรือคนที่ไม่อยากเล่นเกมอะค่ะปล่อยให้คนพวกวงกลมที่อยากเล่นเกมต่อมันโจมตีตายกันหลายคนเลยไม่พอนะแกยังพาพรรคพวกที่เหลืออยู่อะไปเสี่ยงชีวิตด้วยนะคะไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นเรานั่งดูกีฮุนที่ไม่มีแผนการค่ะคิดจะทำลายล้างองค์กรอย่างเดียวแต่ด้นสดบุกตะลุยไปเรื่อยๆนะคะโดยไม่สนใจเลยว่าจะต้องมีใครเสียสละชีวิตบ้าง ก็หงุดหงิดเล็กๆนะคะไม่เป็นไรถ้าเขาอยากให้เราดูเกมเราก็มาดูเกมแล้วก็มาดูคนเล่นเกมกันดีกว่านะคะงั้นเรามาพูดถึงเรื่องเกมกันเลย เกมในซีซั่นนี้จะเป็นเกมกติกาค่ะ สลับกับการโหวตนะคะ ซีรีส์เสียเวลาไปกับการโหวตมากๆเลย เล่น A E I O U จบเกมโหวต เล่นเกมหกขาจบเกมโหวต เล่นเกมจับกลุ่มจบเกมโหวตอีกนะคะ จนเกม โอ เอ็กซ์ ที่เป็นเกมจิตวิทยาเกมปั่นประสาทที่เขาไม่ประกาศเริ่มเกมอ่ะ คือถ้าผ่านเกมนี้แล้วจบลงไปด้วยดีนะ จบเกมก็ต้องโหวตอีกรอบด้วยนะ ผลลัพธ์คือเบื่อค่ะ ซีรีส์เสียเวลาไปกับการโหวตซะเยอะเลยนะคะ แถมก่อนจะโหวตตัวละครแต่ละตัวต้องมานั่งปรึกษาพูดคุยโน้มน้าวใจกันอีก ตอนแรกๆเนี่ยไอการฟังไอ้พวกนี้คุยกันมันยังพอเพลินๆอยู่นะ เพราะว่ามันช่วยให้เราอ่ะได้ทำความรู้จักตัวละครมากขึ้น แต่พอการโหวตมันกลายเป็นจุดพักของทุกเกมเนี่ยมันเลยทำให้จังหวะการเล่าเรื่องเนี่ยมันหนืดมันเหนื่อยไปหมดเลยค่ะ มาถึงเรื่องตัวละครกันบ้างนะคะ ซีซั่นก่อนมีอะไรบ้างนะ มีพระเอก loser มีเพื่อนพระเอกคนเก่งนะคะ มีผู้หญิง มีคนแก่ มีอันธพาล มีมนุษย์ป้า มาซีซั่นนี้เพิ่มความหลากหลายขึ้นไปอีกค่ะ มีการใส่ แอล จี บี ที คิว นะคะ มีการใส่พ่อแม่วัยใส มีคนบ้าศาสนาด้วย มีไอ้มนุษย์ลุงที่ดูเหมือนนักการเมืองเห็นแก่ตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีไอ้บ้าที่เป็นเหมือนโจ๊กเกอร์ค่ะ แต่มันดันเรียกตัวเองว่าทานอสนะคะ อีตาทานอสเนี่ย นอกจากหัวมันจะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวมันเองก็เหมือนจะเป็นสีสันในเรื่องนี้เลยนะคะ ใครจะตกใจกลัวตายหรือไงไม่รู้ค่ะ ดูมันสนุกอยู่คนเดียวเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวมันเองบ้านะคะ หรือว่าพียาจนดีดตลอดเวลาก็ไม่รู้นะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือค่ะ น้ำตาลน่ะไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับอาการนี้ อาการทำตัวร่าเริงเกินเบอร์ในสถานการณ์เครียดถึงขั้นตายนะคะ อาการแบบนี้มีชื่อเรียกค่ะ มันชื่อว่าการ smiling depression หรือว่า smiling stress นะคะ อาการนี้เนี่ยมักจะเกิดกับคนที่ถูกคาดหวังให้ดูดี หรือว่าเป็นคนที่คาดหวังกับตัวเองสูง เจ้าทานอสเนี่ยดูเหมือนจะเข้าข่ายนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคนหิวแสง มันเป็นคนหลงตัวเอง แล้วมันก็คาดหวังกับตัวเองสูง บวกกับสภาพในเกมที่กดดันสุดขั้วค่ะ คือถ้ารอดแล้วไม่รวยสุดก็แพ้แล้วก็ตายไปเลย น้ำตาลตีความว่าทานอสเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยแสดงออกล้นๆจนดูน่ารำคาญนะคะ แต่ก็น่าสนใจในเวลาเดียวกันนะคะ ชอบนะคะ อยากหยุมหัวเพราะมันกวนตีนนะคะ แล้วมันก็ดึงดูดความสนใจเราได้จริงๆแล้วเราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่เป็น เอ็ม วี พี ของเรื่องนี้ นั่นก็คือฮยอนจู ผู้เข้าแข่งขัน Squid Game หมายเลข หนึ่งสองศูนย์ ตัวแทนของความหลากหลายทางเพศนั่นเองค่ะ ฮยอนจูนะคะ เป็นสาวทรานที่ถูกคัดเลือกเข้ามาเล่นเกมค่ะ ฮยอนจูยอมมาก็เพราะว่าเธอยังทรานส์ไม่เรียบร้อยนะคะ เธอก็เลยคิดจะมาชิงรางวัลค่ะ เอาเงินไปผ่าตัด ที่เด็ดก็คือเธอจะมาประเทศไทยค่ะ นอกจาก Squid Game เขาจะบอกแล้วว่าในเกาหลีใต้เนี่ยเขายังไม่ยอมรับเพศที่สามที่สี่ที่ห้าถึงขั้นไม่มีที่ให้ยืนเลย Squid Game ยังบอกเรากับชาวโลกอีกด้วยว่านะคะ ไทยแลนด์เป็นประเทศที่เปิดกว้าง ยอมรับเรื่องของความหลากหลายทางเพศมากๆนะคะ ไทยเราเป็นประเทศแรกในอาเซียนค่ะ ที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้แล้วด้วย แล้วก็ไทยเป็นประเทศที่สามในเอเชีย แล้วก็เป็นประเทศที่ สามสิบแปด ของโลกที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ เราจะรับรู้ได้จากบทสนทนาเลยว่าเขาหวังจะมาที่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยเป็นโอกาสในการมีชีวิตใหม่ของเขาค่ะ ส่วนเราเมื่อไทยเรากลายเป็นทางรอดแล้วก็เป็นความหวังใหม่ของเขา เราก็อดภูมิใจไม่ได้ถูกต้องไหมคะ นอกจากฮยอนจูนะคะจะ พี อาร์ ประเทศไทยให้คนทั่วโลกรู้แล้วเนี่ยในสถานการณ์คับขันค่ะ เธอสติดีที่สุดนะคะในเกมหกขาที่ทีมของเธอเนี่ยเป็นทีมรวม underdog เลยค่ะ กับพลิกสถานการณ์เอาชนะได้แบบคาดไม่ถึงนะคะ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้ทำให้แค่พวกเราคนดูรู้สึกมีความหวังเท่านั้นนะคะ มันยังส่งแรงบันดาลใจให้กับตัวละครอื่นๆในเรื่องค่ะ ให้หลายๆทีมเนี่ยผ่านเกมหกขาไปได้ด้วย และที่สำคัญเนี่ยเราเองอดสะใจไม่ได้เลยใช่ไหม ไอตอนที่เขาเล่นเกมกันอยู่อะเมื่อฮยอนจูหนึ่งสองศูนย์ลงมือจัดการกับอีป้าเชื่อมจิตหมายเลขศูนย์สี่สี่ ใช่ไหมคะ ซีรีส์ให้เหตุผลค่ะ กับความมีสติแล้วก็ความเป็นผู้นำของฮยอนจูนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเคยเป็นหน่วยรบกองกำลังพิเศษมาก่อน ประสบการณ์ตรงนี้ค่ะทำให้เธอไม่ตื่นตระหนกตกใจในสถานการณ์เป็นตายแบบนั้น และเธอยังอยู่นะคะ ตอนจบซีซั่นสองแล้วก็ต้องไปดูต่อค่ะว่าซีซั่นสามตัวละครฮยอนจูของเราเนี่ยจะได้มาเมืองไทยหรือเปล่า จบซีซั่นสองนะคะ คุณป้าหมอเชื่อมจิตหมายเลขศูนย์สี่สี่ก็ยังอยู่ให้เราสาปส่งค่ะ อยู่พร้อมกับไอ้ลุงนักการเมืองหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็ลูกน้องทานอสหมายเลขหนึ่งสองสี่นะคะ รวมถึงคุณพ่อวัยใสหมายเลขสามสามสามแล้วก็คุณแม่วัยใสหมายเลขสองสองสองด้วยนะคะ ตัวละครป้าคนแก่ที่มาเจอลูกชายในเกม นั่นก็เป็นตัวเสริมกำลังใจได้ไม่น้อยเลยนะคะ ดูไปก็หวาดเสียวไป คุณป้าเล่นจะลุกไปห้องน้ำนะคะ หลังจากที่พระเอกกีคุณบอกว่าเราต้องระวังตอนนอน เดี๋ยวจะมีคนมาบุกโจมตีเราค่ะ ป้าลุกไปเข้าห้องน้ำเฉยเลยนะคะ อีน้ำตาลละกลัวเหลือเกินว่าป้าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ทั้งสถานการณ์ทั้งดนตรีนะคะ บิวส่งเหมือนจะทำให้แกไม่รอดค่ะ แต่ป้าก็รอดนะคะ จบซีซั่นสองตัวละครที่พูดถึงมาเมื่อกี้นี้ยังอยู่ให้เราลุ้นต่อในซีซั่นสามค่ะ หลายคนนะคะลุ้นให้คุณตำรวจจุนโฮเนี่ยไปเจอกับแก๊งผู้คุมชุดชมพูที่ลักลอบค้าอวัยวะสักทีนึงจะได้เข้ามาช่วยกลุ่มพระเอกกีฮุนให้ได้นะคะ ไม่รู้ว่าในซีซั่นสามจะยังมีเกมให้เล่นไหมนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนโทนไปเล่าเรื่องการทำลายล้างองค์กร Squid Game เลย แล้วก็เปิดโปงพวกเหล่าเศรษฐีคนดูที่เป็นกลุ่มนายทุนใหญ่ หรือเขาจะเล่าเป็นวนลูปนะคะ บางคนเขาจะวิเคราะห์ว่าในที่สุดกีฮุนก็จะเอาชนะฟอนต์แมนได้ แต่ตัวกีฮุนก็จะขึ้นเป็นฟอนต์แมนซะเอง เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยซีซั่นนี้มันต้องเป็น Squid Game สองจุดหนึ่ง แล้วซีซั่นต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นซีซั่น สองจุดสอง เนาะ คือแบ่งซีซั่นสองเป็นสอง part part แรกกับ part สอง แต่ เขาตั้งชื่อว่าสองกับสามค่ะ ไอตอนจบซีซั่นสองก็ดูจะค้างเติ่งนะคะ แล้วก็กว่าจะไปต่อซีซั่นสามก็อีกตั้งครึ่งปี ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าจะเรียกยังไงนะคะ ซีรีส์ก็ทำหน้าที่ได้ดีค่ะ ให้ความบันเทิง ให้ความลุ้น ให้ความเอาใจช่วยนะคะ ให้เราได้สาปส่ง แล้วก็ให้เราได้เก็บประเด็นบางอย่าง เอามาคิด เอามาคุยกันอย่างที่ผู้สร้างเขาตั้งใจค่ะ เราคนดูก็ยังติดตามกันต่อไปนะคะ สรุปเลยว่าสนุกค่ะ Squid Game ซีซั่นสอง โดยรวมยังเล่าเรื่องได้น่าสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางจุดที่อาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลชวนอีหยังวะบ้าง แต่ก็ยังติดตามต่อนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่น้ำตาลเรดชูก้ามีต่อ Squid Game เล่นลุ้นตายซีซั่นสองค่ะ ถ้าใครผ่านมาชมแล้วคิดเหมือนคิดต่างอย่างไรนะคะ หรือว่ามีซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องอะไรที่จะชวนให้น้ำตาลไปดูก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบด้วย สำหรับคลิปนี้น้ำตาลขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ